สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ก็นี้นะครับว่างจากงานละครนะครับเพื่อนๆก็มาอัปเดตนะครับตู้ปลาใบใหม่เนาะ84 30 30ครับหลังจากที่ลงทองอินโดไปเนาะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนนี้มีปลาอะไรอยู่ในตู้บ้างนะ ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาปลาอะไรมาลงดีนะก็เลยเอาเจ้าเงินที่บ้านนะครับที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพื่อนๆโอ้โหตัวนิดเดียวตัวนี้200 บาทนะ ขุนมาตั้งแต่แบบ ตัวเล็กมากอะเพื่อนๆ ไซส์ประมาณ3 นิ้วครึ่ง4 นิ้วประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ยาวเป็น10 นิ้วแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ ดูอาการอยู่นะว่ามันจะกัดกันหรือเปล่านะก็อยู่กันมาประมาณ2 คืน 3 คืนละ หางเหินก็ยังโอเคอยู่นะเจ้าทองไซส์เล็กกว่า ประมาณ 2-3 นิ้วเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่า ปลา มีการกัดกันนะ หางเหิงแตก เกล็ดเกิดหลุดนะครับก็ต้องแยกออกมาเนาะ เขาแบบเป็นสัตว์หวงถิ่นดีกว่าเนาะพวกปลามังกรเนาะ ถ้าเลี้ยงก็ต้องดูกิริยาปลาของแต่ละตัวนะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเลี้ยงรวมนะครับ มาแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆ ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงเป็นฝูงนะเพื่อนแล้วโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะจะเลี้ยงง่ายเลย แต่เนี้ยไซส์มันค่อนข้างผิดกันนะเพื่อนๆนะ ถ้ามีงบผมก็อยากจะเลี้ยงสักฝูงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ปลาเมดเทพๆหน่อยอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องรองบประมาณกันต่อไปนะครับก็ตอนนี้ก็ เอาปลาที่บ้านนะครับมาลงก่อนเนาะ พวก ตะพงตะเพียนแพทตินัมนะครับที่เคย ซื้อเอาลงบ่อไว้ก็เอาขึ้นมาใส่ตู้84นะครับ ไว้เก็บอาหารก้นตู้เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก หางไหม้เนาะ หางไหม้ไซส์5 นิ้วเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ ว่ายน้ำกันแบบสวยมาก ก็เจ้าทองอินโดตัวนี้นะครับก็ เลี้ยงมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้ว ตัวนี้ 4,000 บาทนะเพื่อนนะ ก็ ราคาก็ เอาเรื่องอยู่นะ ก็ถ้าถูกใจก็ไม่มีอะไรว่าแพงนะเพื่อนนะ ก็ล่าสุดผมไปเดิน จตุจักรมานะครับก็เจอทองอินโดนะครับขายกัน 3,000 3,500 เลยนะ แต่ว่าไซส์เล็กกว่านี้เยอะครับ ไซส์ประมาณ3 นิ้วครึ่ง4 นิ้วประมาณนี้แหละ ก็ขายอยู่ 3,000 3,500 นะครับก็ แต่ว่าตัวผมเนี่ย7 นิ้วผ่านแล้วนะ4,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมว่า แล้วปลามันโตแล้วเนาะไม่ต้องมาลุ้นนะครับ ปลาเด็กๆเดี๋ยว อัตราการเสี่ยงมันเยอะกว่าเนาะอัตราการรอดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็เลี้ยงไม่ยากครับพวกมังกรนี่แค่ มีน้ำที่สะอาดให้เขานะพักคอลีนเนาะ หรือว่ามีกองคอลีนก็โอเคเลย นี่ ก็จะมีปลาดูดด้วยนะ ชักเกอร์นะครับก็ไม่ใช่ตระกูล L หรือตระกูลอะไรหรอกก็เป็นชักเกอร์บ้านๆธรรมดานะตัวนี้นะ ก็ซื้อมาตัวละ50 บาทนะเพื่อนๆก็จะมีอยู่ในตู้ด้วยกัน2ตัวเนาะ แล้วในตู้ผมนะครับก็จะมีตัวทำคลื่นครับเพื่อนๆเอาไว้เป่าเศษฝุ่นเศษอาหารนะครับที่เหลือเนาะ เข้าตู้กรองไปตู้กรองจะอยู่ฝั่งนู้น ถ้าสมมติไม่มีตัวทำคลื่นครับพวกเศษฝุ่นเศษอาหารนะครับ มันจะแบบโอ้โหเข้ากองช้ามากๆเพื่อนๆก็ผมก็จะเปิดวันละประมาณครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงนะครับไม่ได้เปิดตลอดนะ ก็กลับบ้านไปก็เปิดไล่ฝุ่นไล่เศษอาหารนะครับเข้าตู้เนาะอะไรประมาณนี้นะ ก็จะทำให้พื้นตู้เนี่ย ไม่มีฝุ่นไม่มีเศษอาหารเลยน้ำใสตลอดเวลานะเพื่อนนะก็ มีเมดด้วยเมดก็จะช่วยกินเศษอาหารที่หลงเหลือนะอะไรประมาณนี้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่รักในการเลี้ยงสัตว์นะครับปลาสวยงามเนาะสัตว์ต่างๆนะแล้วก็แคมปิ้งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีรีวิวของบ้างนะก็ฝากช่องผมนะครับไว้ช่องแล้วกันครับเพื่อนๆครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะดูนะครับรีวิวเนาะการทำตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบกรองระบบไฟนะครับหรือว่าเครื่องทำคลื่น อุปกรณ์ต่างๆนะครับใน ที่ตู้หนึ่งตู้ควรที่จะมีนะครับผมก็ทำรีวิวไว้ละเอียดเลยเป็นคลิปๆเลยนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ ประกอบการตัดสินใจนะเวลาเราจะซื้ออะไรนะครับ ประมาณนี้เลยก็ทำไว้ละเอียดมากๆครับ โอเคครับประมาณนี้ และนี่คือฝูงปลาเมดนะเพื่อนๆในราคาหลักสิบนะ ก็ตัวละ40-50นะครับ ผมก็ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กเลยพวกฉลามหางไหมนะซื้อมาไซส์ประมาณ2นิ้วเองตอนนี้โอ้โห5นิ้วไปแล้วผมไปโยนไว้ในบ่อเนาะ ก็เก็บอาหารก้นตู้ดีมากๆนะพวกตะเพียน ผมเลี้ยงปลานะครับผมก็จะใส่ตะเพียนไว้ตลอดนะเพื่อนนะเพื่อบอกคุณภาพน้ำนะ ถ้าสมมติว่าน้ำไม่ดีน้ำเสียนะครับตะเพียนเนี่ยจะมีอาการก่อนเลย เกล็ดเกิดจะลอกจะเปื่อย จะหลุดอะไรแบบนี้เนาะถ้าน้ำไม่สะอาดนะครับ ก็เหมือนแบบ เลี้ยงไว้เช็คคุณภาพน้ำครับเพื่อนๆโคตร work บอกเลย ก็ที่เขานิยมนะครับก็จะเป็นพวก ตะเพียนแพทตินัมนะตะเพียรเงินตะเพียนทองเลี้ยงได้หมดเลยหรือใครจะไปเลี้ยงพวกปลาหงส์ก็ได้นะอยู่ในตระกูลเดียวกัน ก็จะบอกคุณภาพน้ำได้ดีเลย ก็ผมก็จะสังเกตพวกเกล็ดนั่นแหละ พวกตาพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะตาขุ่นเกล็ดเปื่อยเกล็ดหลุด แปลว่าไอ้นี่ละน้ำเริ่มมีปัญหาแล้ว ว่ายน้ำแปลกๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมา ให้อาหารปลาตู้นี้กันนะ แบบ ให้แล้วแบบโอ้โหสนุกมากเลยเพื่อนแบบ ปลาทั้งแบบ8ตัว9ตัวโอ้โหมันลุมกินอาหารกัน แบบเมามันมากๆอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าให้อะไรกินบ้างนะครับ ก็ตู้นี้ผมก็จะให้อาหารวันละ1มื้อเท่านั้นนะ หลังจากเลิกงานมาก็จะ ให้อาหาร1มื้อดูแลอย่างดีนะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกนะเพื่อนๆค่าใช้จ่ายนะของตู้นี้นะครับก็ถ้าไม่รวมปลานะค่าใช้จ่ายเฉพาะตู้ขานะครับแล้วก็พวกระบบกรองอุปกรณ์ต่างๆนะ ก็ผมซื้อตู้นี้มานะครับ เป็นตู้มือสองนะครับ84 30 30นะราคา 12,000 บาท รวมขามาแล้วรวมฝาตะแกรงรวมปั๊มมาแล้วนะ 12,000 บาท ก็ค่าส่งอีก 1,000 นะก็เป็น 13,000 พอดีแล้วก็พวกระบบกรอง ต่างๆเนาะแล้วก็พวกระบบไฟ ตัวทำคลื่นนะครับก็ซื้อมาอีก 2,000 กว่าบาทนะก็รวมๆแล้วก็ตู้นี้ 15,000 ฟาๆนะครับไม่ถึง 16,000 นะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ
มีคลิปเก่าๆนะครับไปดูได้นะโอ้รีวิวไว้หมดเลยตั้งแต่สั่งตู้นะครับส่งตู้ ทำระบบกรองนู่นนี่นั่นนะมีหมดเลยนะครับไปดูได้นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาให้อาหารปลากันเนาะว่าผมเลี้ยงมันยังไงบ้างนะ ก็คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับใครนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนี่นะครับเพื่อนๆ
ก็ถ้านึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องละกันครับเพื่อนๆครับ